พอปรุงรสแล้วโอเคไปยกไปกินลูก อืมยกเลย โอ้
โอ้ทุกคน แมทธิวทำอะไร โอ้ ตำ ถั่ว
โอ้โหตำถั่ว
แล้วก็ถ้าแมทธิวเสร็จแล้วใช่ไหมจะทำอะไร ใส่ถ้วย ถั่วถ้วย
ถั่วถ้วย
ใช่ โอ้
จะชิมน้ำซุปให้แม่ด้วยว่าเป็นยังไง
โอเค โอ้ โอ้โหดูทุกคน
ลูกชิ้นหมูทุกคน ยังไม่ละลายดี ใส่ลงไปแบบเมนูแบบ ไม่ได้คิดมาก่อนไงทุกคนลงมือทำเลยตอน ก่อนจะกินพี่น้องเอ้ยคือเมนูทั้งวันไม่ออก ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นวันนี้ <laughs> ลูกชิ้นหมูที่เราทำเองนะนี่ทุกคน โอเค หมูสดจ้าเดี๋ยวเราลวกหมูสด หมักซอสหอยจ้า
สวัสดีผู้ชมสบายดีไหมผมสบายดี
เออ
วันนี้จะกินลูเออก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูครับ
ลูกชิ้นหมูสดครับ
สดครับ
โอเคมีอะไรมั่งนะบอกทุกคนหน่อยสิ
จะใส่โอ้ มีเส้น
อืมเส้นได้ลวกแล้วครับ
ครับมีถั่วงอก
อืม
มีผักชี
เออ
มีลูกชิ้นหมู
โอ้
มี หมู
หมูสด
มีหมูสด
อืมแล้วก็เครื่องปรุงครับ
ครับ
อืม โอเคเลย วันนี้ทำไมมาคนเดียวครับ
โอ้ เพราะว่ามีซอมบอน
มีซ้อมบอลต้องกินก่อนนะครับ
อืม
โอเคเอาเติมเลยครับ
โอเคใส่อะไรก่อนทุกคนโอ้
นั่นนะสิ
ใส่ถั่วงอกก่อน
อืม
ใส่ตรงนี้ทุกคนจัดสวยสวย
เออ จะสวยๆ
โอเค เราก็ใส่ลูกชิ้นหมู
อีหลีปะ
อีหลีสิ
อืม
สอง สาม
อเล็กยังไม่เลิกเรียนทุกคน
สี่
วันนี้ผิด plan ไปหน่อยแมทธิวบอกว่าจะมีซ้อม ตอนสี่โมงสิบห้าไม่ใช่ <laughs> ก็เลย โอ้โห เต็มถ้วยเลยเด้
หมูสด
ก็เลยแมทธิวได้กินก่อนจ้ะทุกคน อืม
โอเค
อืม จะไปวิ่งได้ไหมลูก
ครับ
เอาแค่พอกินก่อนนะคะ
เราก็ใส่น้ำส้ม
อ๋อ ปรุงรสไปเลยเหรอครับ
ครับ
อืม ปรุงรสเลยครับ โอเค อืม อืม
โอเค
เอาพริกบอกครับ
พริกป่นครับ
อืม
เอาแค่ไหน
โอ้ยมือสั่นเลยเนาะ
นี่
กับพริกป่นนี่มือสั่นเลย
จะเผ็ดบ่
โอ้ยทอขีดตาแมวเนี่ยเนาะลูก
จะใส่บ่
มันบ่เผ็ดดอกครับ ใส่ไป
เออ
โอ้ย ขีดตาแมว <laughs>
ใส่ถั่วเม็ดทิวตำ
ถั่วถั่วป่นครับ
ครับ
ถั่วป่นพูดก่อนอืม
ถั่วป่น เม็ดทิวตำครับ
อืม
ใส่เยอะได้เพราะมันแซ่บ
อืม
มีน้ำตาล of course
อืม อืม ตามชอบครับ ลีลา
มีน้ำ
น้ำปลาอย่าเพิ่งใส่ครับ เดี๋ยวชิมรสก่อนแม่กลัวว่าจะไอ้นี่ครับ ใส่พริกไทยได้ครับ น้ำปลาเราใส่ทีหลังได้ครับ
เฮ้ย ไอโรกาสิวผล
อะไรอ่ะ มันออกมาหมดเลยเหรอ
ครับ
Håller ofta.
พริกไทยฮะ เอา เอาแทนพริกป่นนะ พริกไทย
ครับ
เออ
เฮ้อผักชี
โอ้ ใจเงี้ยอีกฟลิตแต่ก็เต้น
โอเค
อืม โอเค ให้พ่อก่อนทีนี้เดี๋ยว
ครับ
อืม เสร็จยังอ่ะ
ชัดแล้ว
โอเค เพิ่นกินกันสองคนก่อนจำไว้นี่
Tomma.
ถั่วงอก
Ja, Tomma.
เออ เอาตามชอบพ่อ
Luximo.
ลูกชิ้นหมู
Luxin.
หมูสดพ่อ
Ja. Så.
ลูกชิ้นอะไร
Jag vet inte.
อันนั้นหมูสด ทำไมเอาลูกชิ้นนิดเดียวอ่ะ
I'm not so hungry.
เอา
I ate too much lunch today.
อ่ะฮะ
It was buffet.
บุฟเฟ่อะ
Yeah.
ไม่ต้องลุ้นพ่อขนาดนั้นให้พ่อทำเถอะ คิดว่าเออทุกคนคิดว่าป๊าป๊าจะเอาลูกชิ้นสักหกเจ็ดแปดลูกใช่ไหม วันนี้ทำไมเอาสี่เนาะ
Yes, I used to take eight or something when I took Luxembourg.
ปกติพ่อเอาเจ็ดแปดนะ
Yes, I used to, but not today.
ใช่
Sugar.
And this I don't know.
กระเทียมเจียว
Ja, just det.
อืม
Korrekt.
คือดอก
Mm.
โอ้เพิ่นเอากากหมู <laughs> กระเทียมเจียวมันมีกากหมูน้ำไงจ้ะมันแซ่บจ้ะ
It's I don't I like it.
อืมใส่น้ำปลาได้เหรออย่าใส่เยอะนะเพาะเดี๋ยวเผื่อมันเค็ม
Vi ska bara ta
โอ้โหผักชีต้นหอมเหรอ <laughs> อืมเป็น
Yes.
Oh.
เป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือจ้ะทุกคนซองสำเร็จเนาะจ้ะข่อยมาปรุงรสนิดหน่อยจ้ะมีหัวไชเท้าน้ำนุ่มๆบ่กินดอกจ้ะหัวไชเท้าอืม
Oh.
โอ้โห
Oh.
อืมดีๆครับดีๆ
Oh.
อือหือพอยังครับโอเคติดตะให้พ่อทำเดี๋ยวหกเออ
Yes.
กลัวจะได้กินเนาะจ้ะอืม
Lite more, lite more.
อืม
Like that.
ปิดไฟเลยพ่อ
Yes.
อืมอือหือทุกคนก๋วยเตี๋ยวมุเพิ่นเป็นตาแซ่บจ้ะพอปรุงรสแล้วโอเคไปยกไปกินลูก
ครับ
อืมยกเลยอืมกินจะได้ไปซ้อมบอลครับลูก
ครับ
พ่อนั่งไหนเออเลยครับกินเลยทักทายกันจ้าทุกคนกินข้าวแลงกันนะจ้ามื้อนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือลูกชิ้นหมูสดจ้านั่นล่ะน้ำซุปกะซื้อสำเร็จเนาะจ้าซื้อผงสำเร็จมาเนาะจ้าอ่าเมื่อวานนี่กะเวลาบ่ตรงกันสองหนุ่มอีพ่อก็กินข้าวกับอเล็กมื้อนี้กะเวลาบ่ตรงกันสองหนุ่มกะมื้อนี้แมทธิวได้กินข้าวกับพ่อ <laughs> แยกๆกันไปจ้ะนั่นล่ะ
หิวข้าวอยู่
หิวข้าวหิวข้าวกินครับลูกอืมอืม
อืมฮึ
โอ้โหเคี้ยวบ้างเหอะถูกกะลิดอ่ะ <laughs> Svelger du med en gång.
Bara svälj. Svälja allt.
ก็จริงๆอะคิดเมนูเอาตอนบ่ายสามแล้วจ้ะบ่ฮู้ว่าสิกินหยัง <laughs> เอ้อเฮ็ดงานบงงานบ้านไปมื้อนี้ตั้งแต่เช้ายันบ่ายคิดเมนูบ่ออกล่ะแซ่บบ่เป็นยังไงอะปรุงรสอีกไหมเป็นไงพ่อ
Mm. Uh, good.
กุดทุกอย่างเนาะเอายังล่ะเอาอะไรเอาเอามาให้หมดงั้นน่ะเครื่องปรุงอ่ะจะเอาอะไรเอาน้ำ
Jag tar med allting. Ja, det ser mer fint ut om vi har. Jag tar med allting bara. När man kan ta.
อืม
อืมใส่ น้ำ
Kan swisha där borta tror jag också.
ใส่น้ำปลา
Nej då, jag vet hur man använder mitt bankkort nu.
อืมอืม
I think more, I think that club get and more clubs get tickets too.
อืมอืมก็ดีแล้ว
อืมมันจะสนุกดี
Oh. This is a good one. You call it?
ไม่ได้ชิมเลย อัน ไหน
Uh, what do, what do you call it?
ไอ้นี่เหรอไอ้
Ja.
ไอ้กระเทียมเจียวกระเทียมเจียวใส่กากหมูน้ำน่ะนะเพิ่น มักคักปะปานะ
Har du inte provat det?
Nej.
Det är skitgott.
ปะปาเพิ่นมักคัก
Jag tycker inte om vitlök.
มันกรอบแล้วมันหอมไง
Ja, men prova så här.
Jag har redan smakat. Jag smakade förra gången.
Ja. Det är skitgod.
Det är gott men det var กระเทียมไม่ชอบ
กระเทียมไม่ชอบ
Jag liker
กระเทียมเจียวไม่ชอบอืม
jag, jag liker กระเทียม Smakar så. Mm.
อืมกินจะได้ไปฟุตบอลกลับมาค่ำอีกอะวันเนี้ย
ครับ
อืมอเล็กยังไม่เลิกเรียนเลยเนี่ยกำลังจะเลิกมั้งนี่อืมฝนตกด้วยอากาศไม่ค่อยดีเลยกินหมดไหมอะ
En windmark.
อู้กินหมดได้
ใช่วันนี้ลมแรงลมแรงมาก
But weekend gonna be sunshine.
อืม
Say, I don't know yet, but but up north in Sweden coming snow today.
โอ้ เหนือ
Like this,
โอ้ภาคเหนือ
snow.
สวีเดนอัน
Two two decimeter, twenty centimeter.
ภาคเหนือสวีเดนมีหิมะแล้วจ้ามื้อนี้หนึ่งเซนสอง เซน
They said it come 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 up to twenty centimeter, but a lot of snow. It's gonna stop snowing Sunday.
โอ้โห
ว้า
ภาคเหนือหิมะมาแล้วจ้ะ ฤดูกาล แห่ง
Must put winter tire on the car soon.
เออ กินไปให้อิ่ม
ครับ ไป
โอ้ เดี๋ยวเขาก็ลำน้ำลายไหลตามหรอกเอ้ย คนคู่เหมือนเขาไม่ค่อยถูกกันนะสองคนเนี้ย คู่เหมือนเนี้ย ใช่ไหมแมท
อืม
อืม อืม เออ เฮ้ย
ยังไม่ได้ชิมลูกชิ้นหมู รู้ Jag äter två. Nej, jag äter en. กินอันเดียว นี่นัมเบอร์สอง
มันต้องฟินขนาดนั้น โทรศัพท์ใคร โทรศัพท์พ่อ
Inte hans ringsignal.
กับมันไง
Ja, klockan blir.
โอ้ยนางกินบักยางหลายอะ
Det är som Ann-Britts telefon.
เหรอ คนวัยห้าสิบอ่ะนะ
โอ้
คิดถึงอเล็กบอ
คิดถึงอยู่
คิดถึงอยู่
บลอบลอ
โบลโบล โบลโบลไอรอยืนรอไอ้นี่ยืนรอรถเมล์ Vänta på bussen. Jag tror han kommer nå men han på bussen nå.
ทุกคนรู้ใช่ไหม
อืม
ถ้าพ่อจะชิมอะไรของแม่ พ่อทำแบบนี้
อืม
Ja, det känns. Jag, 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 jag åker kör upp mig
เออ
อืม
så jag.
พ่อทำแบบนี้เลยเหรอ
หนักแปลกมาก
ทำไมต้องแลบลิ้นออกมาเนาะ
อืม
เนาะ
Det är lugnt. Det hörs vi.
อืม
แม่มาอยากได้
<laughs> เวลาชิมช้อนของแม่พ่อทำอย่างนี้เนาะ
อืม
เออแม่ก็ต้องเช็ดออกเนาะ
อืม
อืม โอเคจ้ะทุกคนก็เป็นอาหารของ ของสองสามหนุ่มมื้อนี้เนาะจ้ะทุกคนเป็นก๋วยเตี๋ยวเลยจ้ะง่ายๆแบบใส่เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงได้กินนะจ้ะทุกคน <laughs> อันละทุกคนจ๋ากะแมทธิวไปไหนบอกทุกคนครับกินเสร็จไปไหน
ซ้อมบอล
ไปซ้อมบอลเนาะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อืม ได้หรือยัง แม่มีสีชมพูเอาไปก่อนนะไอ้เป็นถุงมือไงทุกคนถุงมือเป็นสีชมพูโอเคไปลูกไป
อืม
อืม
ปากิเมเยอะ
หักอีแม่อีหลีเด้อ จุ๊บจุ๊บ ไปลูกไป ไปซ้อมบอลจ้ะ